สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างเก่ง ก็เก่งเกิดมาซ่อม ยามเย็นนะครับ บรรยากาศนาข้าว เอ่อทุ่งนาราคาห้าสิบล้านนะครับ ซื้อนาห้าสิบล้านเพื่อมาปลูกข้าว <laughs> เออนะครับ ก็วันนี้มาทำงานข้างนอกนะอู่ อีกอู่นึงนะครับที่ ส่งรถแคมรี่ไปให้ผมทำนั่นแหละ วันนี้ มาทำเอเวอเรสต์นะฮะเอเวอเรสต์ โอ้ยดังตบตบตบใครยิงปืนวะ นู่น มา เดี๋ยวพาไปซ่อมรถนะครับ เอเวอเรสต์นะฮะ ปีสิบเก้า อ่ะนี่คันนี้นะครับ ฟอร์ด เอเวอเรสต์ สองจุดศูนย์ นะครับ เทอร์โบ ก็ คันนี้มีปัญหาเรื่องระบบแอร์นะ แอร์ไม่ทำงานนะครับ ก็เป็นรถที่ อุบัติเหตุนะครับ ตะแคงข้าง แคงข้างนะครับ แปะลงน้ำเนี่ย ตรงนี้จะเปียกน้ำเลยครึ่งเนี้ยนะครับ ตะแคงข้างนะ แช่น้ำนะครับ กล่องฟิวส์ใบนี้เปลี่ยนใหม่ ตรวจเช็คนะครับ เครื่องสแกนก็ฟ้องเกี่ยวกับเรื่อง control valve นะครับ control แอร์ นะครับ แล้วก็ พัดลมไฟฟ้านะ มีปัญหานะครับ คันนี้ก็คือตรวจเช็คซ่อมแล้วนะ เอ่อมันคอมแอร์นี่จะมีหน้าคลัตช์นะ จะมีหน้าคลัตช์แล้วก็ control valve นะครับ คันนี้ตรวจสอบแล้วก็จะออกแนวว่าฟิวส์ขาดนะ ฟิวส์มีปัญหา ทำการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่ามันถ่ายอะไรมากไม่ได้หรอกนะครับ เอาเป็นแนวทางแล้วกัน คอมมีน้ำยานะ คอมมีน้ำยาแต่ แอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์ไม่เย็น ตรวจเช็คแล้วก็จะฟ้องตามโค้ดเลยนะครับว่า control valve นะครับ มีปัญหาแล้วก็ ระบบควบคุมพัดลมหม้อน้ำนะครับ ไม่ทำงาน ก็คือตัวเอ่อตัวนี้ฟิวส์ขาดนะ ฟิวส์ตัวนี้นะครับ ฟิวส์ตัวนี้เดี๋ยวถ่ายแค่สั้นๆแหละ มันถ่ายเยอะไม่ได้นะครับ เอ่อฟิวส์ตัวนี้นะครับ นี่ เนี่ยตัวมันมีสองตัวคู่นะครับ แต่ตัวริม อ่าตัวริมนี่ฟิวส์มันจะเป็นแบบนี้นะนี่ เป็นสามขา นี่สามขานะครับ อันนี้ผม ใช้ พันดูนะครับ แล้วก็เสียบไว้เบาๆเฉยๆ อ่าแบบนี้อ่าอย่าไปทำตามนะ ไม่ดีนะครับ อันนี้มันไม่มีฟิวส์นะครับ ในที่นี่ก็เลยต้องลองแบบนี้ก่อน ฟิวขาดก็หาสาเหตุเจอแล้วครับที่มันขาดเพราะอะไรแล้วก็ พอเราแก้ไขเสร็จ ก็เสียบฟิวนะครับเพราะฟิวไม่มีก็เลยต้องใช้ ไส้สายไฟนะพันเอา ตอนนี้แอร์ก็ทำงานปกตินะเป็นแอร์หน้าหลังนะครับเป็นดิจิตอลขึ้นหน้าจอนะ นะครับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็คงจะรู้นะครับว่าระบบมันเป็นยังไง กล่องตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าตกน้ำ ตกน้ำครับตะแคงข้างแป๊บเดียวเลยมันจะขึ้นขี้เกลือเพราะว่า ไฟตรงเนี้ยที่มีแบบเต็มๆเนี่ย ตรงไหนที่เป็นขั้วไฟเนี่ยก็จะเป็นขึ้นขี้เกลือหมดเลยนะครับขนาดไม่กี่ชั่วโมงเองนะ ต้องเปลี่ยนใบใหม่นะอันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะ อูเปลี่ยน ถอดจาก เอเวอเรสต์อีกคันหนึ่งปีเดียวกันนะมาใส่นะครับแต่แอร์ก็ไม่ทำงาน คือติดเรื่องแอร์ไม่ทำงานนะครับตอนที่เราก็ฟ้องที่ พี ซี เอ็ม นะ ระบบแอร์นะครับฟ้องที่ พี ซี เอ็ม แต่ ในโหมดของระบบแอร์เนี่ย มันไม่ฟ้อง มันจะฟ้องแค่สวิตช์ control แอร์หลังอ่าไม่มีการเชื่อมต่อแค่นั้นเองพอเสียบปลั๊กเข้าไปลบโค้ดก็ไม่มีอะไรนะใช้ได้หมด ถึงได้บอกนะครับ ผมก็ทำหมดนั่นแหละฮะ ถ้าทำได้ แก้ปัญหาได้ก็จบแค่นั้นเองแค่เรารู้ว่า ตำแหน่งฟิวส์เนี่ยมีอะไรบ้างตัวไหนเป็น control อะไรประมาณนี้นะ นะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวนี้จะเป็นหน้าคลัตช์เพราะคอมรุ่นนี้จะมีหน้าคลัตช์ด้วยแล้วก็มี control valve ด้วยนะ สองอย่างควบคู่กันนะครับ แก้ไขเรียบร้อยพัดลมทำงานปกติแต่เป็นคลัตช์พัดลมไฟฟ้านะครับตัวนี้พัดลมหม้อน้ำนี่จะเป็นไฟฟ้านะครับมีหน้าคลัตช์ตัดต่อ step หนึ่ง step สองนะครับ แก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วถ่ายมากไม่ได้นะครับเจ้าของ อู่บอกว่าเออ safe safe หน่อยนะอะไรประมาณนี้นะครับเป็นรถลูกค้านะครับ แก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยนี่เอาน้ำยาเกรดน้ำยามาด้วยนะครับ น้ำยาแอร์เต็มนะครับแต่คอม คอมหน้าคลัตช์ทำงานนะฮะแต่แอร์ไม่เย็น นะมีหน้าคลัตช์นะครับหน้าคลัตช์ในการตัดต่อ แต่แอร์ไม่เย็นนะครับเพราะว่ามี control valve ด้านหลังนะครับเหมือนพวก Altis Duo เหมือน Camry ปีสิบแปด สิบเก้าอะไรพวกนี้นะครับมีทั้งหน้าคลัตช์มีทั้งวาล์วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมนะฮะคลิปสั้นๆนะครับ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะฮะตัวนี้ อ่ะตัวนี้จะเป็นหน้าคลัตช์แอร์นะ ส่วนตัวนี้จะเป็น พัดลมนะครับ control พัดลมนะกับ อ่า อะไรอะ control พัดลมกับ เอ่อ วาล์วนะครับ control วาล์วท้ายคอมนะที่ตูดคอมอะตัวกลมๆนะครับดำๆนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ อ่าเสียบเข้าไปนะครับนี่จะอยู่ตัวนี้นะครับนี่ นะครับ นะฮะขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับผมนะฮะช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ ถ้าเข้าใจระบบ ซ่อมได้ครับ แก้ไขได้ ไม่ต้องกลัวนะครับ งานแบบนี้อย่าไปกลัวนะครับ สำหรับเพื่อนช่างวัยรุ่นนะใหม่ๆนะครับ อย่าไปกลัว นะครับ อย่าไปกลัวกับการทำรถ ถ้าเราไม่เรียนรู้เราก็จะไม่รู้อะไรเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ